กิเลสเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทั้งสิ้น คนที่มีกิเลสก็คือคนที่ถูกอวิชชาครอบงำนั่นเอง ซึ่งอวิชชาแปลว่าความไม่รู้ในเหตุและผล ไม่รู้บาปบุญคุณโทษ ไม่รู้สัจธรรม เมื่อไม่รู้ก็ทำตามใจที่มีกิเลส ทำตามความรู้สึก ดังนั้นเมื่อใจมีกิเลส ทำให้เกิดตัณหา มีทั้งความโลภ ความโกรธ ความหลง เมื่อเกิดแล้ว ใครห้าม ใครบอก ใครเตือนก็ไม่ฟัง เพราะถูกอวิชชามันบดบังตาบังใจ และทำให้ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ เลยทำตามแต่เรื่องที่ผิดๆ เพราะคิดเองสรุปเองทำเอง เป็นคนไม่มีเหตุผล คนที่เป็นเช่นนี้ น่าสมเพชเวทนา มากกว่าน่าสงสาร เพราะคนไม่มีเหตุผล คิดอะไรก็ไร้สาระ พูดอะไรก็ไม่เข้าใจ ทำอะไรก็ไม่ได้ผล แต่คิดว่าตัวเองเก่งไปเสียทุกอย่าง เพราะฉะนั้นต้องพยายามสร้างปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริง เพื่ออวิชชาคือความไม่รู้จะได้หมดไปจากใจของเรา